เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ ในการได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตในเส้นทางของสายบริหารทีม และที่สำคัญที่สุดนะคะ มันคือการส่งผ่านความสำเร็จ ให้กับผู้มุ่งหวังที่เขาและเราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ กล้าที่จะมองหาโอกาสให้กับตัวเอง กล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง พร้อมเรียนรู้ปรับเปลี่ยน เพื่อโฟกัสให้ตัวเองประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนค่ะ คือโอกาสทางธุรกิจของเราค่ะ เป็นเส้นทางการเติบโตอีกหนึ่งเส้นทาง ที่จะสร้างให้เราเติบโตได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงในอนาคตแน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเป้าหมายชัดเจน